สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหากันนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว 1. นักเรียนรู้จักเหตุผลเชิงตรรกะ 2. นักเรียนมีความเข้าใจกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ 3. นักเรียนสามารถอธิบายการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาตนเองได้ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ 1. นำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆ 2. หารูปแบบของปัญหา 3. คัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหา 4. นำวิธีการแก้ปัญหามาแสดงเป็นลำดับขั้นตอน เราเรียกการแสดงลำดับการแก้ปัญหาที่เป็นขั้นตอนนี้ว่า อัลกอริทึม อัลกอริทึม คือ กระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน เช่น การนำเข้าข้อมูลแล้วได้ผลลัพธ์เช่นไร กระบวนการอัลกอริทึมนี้จะประกอบด้วย วิธีการเป็นขั้นตอน และมีส่วนที่ทำซ้ำจนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการทำงาน การนำอัลกอริทึมไปใช้ในการแก้ปัญหานั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ในการเขียนโปรแกรมเท่านั้น แต่สามารถใช้ได้กับปัญหาอื่นๆ เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งจำเป็นต้องวางแผนอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นตอน เพื่อให้ทราบถึงขั้นตอนต่างๆ และสามารถตัดทอนขั้นตอนที่ซ้ำซ้อนเกินความจำเป็น และเพิ่มเติมขั้นตอนใหม่เข้าไปได้ ตัวอย่างอัลกอริทึมการต้มไข่ไก่ 1. ต้มน้ำให้เดือด 2. ใส่ไข่ไก่ 3. รอ 5 นาที 4. ดับไฟ หรือปิดเตา ชินจังต้องการที่จะทอดไข่เจียว ให้นักเรียนเขียนอัลกอริทึมการทอดไข่เจียว พร้อมหรือยังครับ คุณครูให้เวลา 5 วินาทีนะครับ นักเรียนสามารถเขียนอัลกอริทึมการทอดไข่เจียวได้ดังนี้ 1. หยิบไข่ไก่ 2. ตอกไข่ไก่ใส่ภาชนะ 3. ปรุงรสด้วยเครื่องปรุง 4. ตีไข่ด้วยช้อนส้อม 5. ตั้งกระทะบนเตา 6. เปิดแก๊สและติดไฟ 7. ใส่น้ำมันพืช 8. นำไข่ที่ปรุงรสแล้วใส่ลงในกระทะที่ร้อน 9. ทอดจนสุก 10. ตักใส่จานที่เตรียมไว้ ชินจังได้ทานไข่แล้วนะครับ การแก้ปัญหาเชิงตรรกะ เป็นทางเลือกที่ต้องมีการตัดสินใจ หรือพิสูจน์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อค้นหาคำตอบเป็นแบบเชิงวิเคราะห์ ที่สนใจถึงที่มาของความคิด เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการอธิบายเหตุผลที่เกิดสิ่งต่างๆขึ้น ทำไมต้องคิดแก้ปัญหาอย่างมีตรรกะ เพราะทำให้เกิดโอกาสผิดพลาดน้อย เพราะเมื่อเกิดความเคยชินกับการคิดอย่างมีตรรกะ จะทำให้ไม่เชื่อเรื่องอะไรง่ายๆ เพราะจะทำให้ความคิดที่นำเสนอได้รับการยอมรับจากผู้อื่นมากขึ้น เนื่องจากการฟังดูแล้วมีเหตุผล อย่างเหมาะสม ในการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่าย สามารถใช้บัตรคำสั่งมาเรียงต่อกันเป็นขั้นตอน เพื่อให้มีความชัดเจน ซึ่งสามารถกำหนดบัตรคำสั่งได้เอง เช่น บัตรเดินซ้าย บัตรเดินขึ้น บัตรเดินลง บัตรเดินขวา ต่อไปนี้เป็นสถานการณ์ ปูต้องการหาทางกลับบ้าน โดยปูสามารถเดินทางได้เพียง4ทิศทางที่กำหนดให้เท่านั้น และหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ต่างๆ ปูจะต้องกลับบ้านด้วยเส้นทางใดถึงจะถึงบ้านได้เร็วที่สุด พร้อมแล้วนะครับ โปรแกรมที่ 1 เส้นทางที่ 1 เดินขวา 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 เดินลง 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 และเดินซ้าย ใช้เส้นทางการเดินทั้งหมด 7 ครั้งครับ โปรแกรมที่ 2 เดินขวา เดินขวา เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลง เดินซ้าย ใช้เส้นทางการเดินทั้งหมด 7 ครั้งครับ โปรแกรมที่ 3 เดินลง เดินขวา เดินลง เดินลง เดินขวา ใช้เส้นทางการเดินทั้งหมด 5 ครั้งครับ ดังนั้น การเดินด้วยโปรแกรมที่ 3 เป็นเส้นทางที่ดีที่สุด ที่ทำให้ปูกลับถึงบ้านได้เร็วที่สุด เพราะใช้ขั้นตอนในการเดิน น้อยที่สุด และอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดด้วย ตัวอย่างการคิดแบบมีตรรกะ แมว อากาศวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ พี่หมี วันนี้ฝนน่าจะตกหนักนะ แล้วพี่หมีรู้ได้ยังไง พี่หมี มีเมฆมาก ท้องฟ้ามืดครึ้มนั่นไง เด็กๆครับ จากภาพเราควรเติมลูกเต๋าในข้อใดลงในช่องว่าง ในภาพแรกนะครับ ลูกเต๋า4จุดนะครับ ภาพต่อมานะครับ ลูกเต๋า1จุด ภาพต่อมานะครับ ลูกเต๋า2จุด เด็กๆช่วยกันคิดว่าเราควรจะนำลูกเต๋าลูกไหนไปใส่ครับ ถูกต้องครับ เราควรนำลูกเต๋าจำนวน3จุดลงไปใส่ครับ เรามาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งนะครับ เมื่อพบปัญหาควรใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการพิจารณากฎเกณฑ์ หรือเงื่อนไขต่างๆ ที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้ในการแก้ปัญหา เพราะทำให้สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และทำให้สามารถแก้ปัญหานั้นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม สำหรับวันนี้นะครับ การอธิบายเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ก็ได้จบบริบูรณ์นะครับ ขอให้เด็กๆนะครับ ลองฝึกฝนการใช้ทักษะการคิดด้วยเหตุผลเชิงตรรกะกันให้มากนะครับ สวัสดีครับ